อุ้ยลง5เลยว่ะ ระบบต่างๆมันจะ record หมดเลยนะครับว่าน้ำยาแอร์ในระบบเรามีขาดหรือมีเกินนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูอีกหนึ่ง service นะครับที่ทางเรามีให้บริการก็คือ flushing ระบบแอร์นะครับการใช้เครื่อง flushing เนี่ยมันจะเข้าไป flushing เอาของเสียนะครับในระบบแอร์ตามท่อตาม dryer แล้วก็ภายในระบบตู้แอร์ด้านในนะครับว่าของเสียมันมีเยอะบางทีรถใช้งานมาน้ำมันคอมดำนะครับหรือระบบภายในไม่สะอาดเนี่ยเครื่อง flushing ตัวนี้ก็จะช่วยทำความสะอาดระบบภายในได้โดยที่เครื่องตัวนี้นะครับมันจะเป็นเครื่องระบบปิด 100% นะครับก็คือการความชื้นเข้าไปในระบบ 100% แล้วก็สามารถเติมน้ำยาเข้าไปตามสเปคโรงงานได้ สำหรับการ flushing ระบบน้ำยาแอร์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการ flushing ระบบน้ำยาแอร์เนี่ยไม่จำเป็นที่ว่ารถจะต้องเปลี่ยนแผงแอร์นะครับหรือว่ารื้อระบบแอร์เราค่อยทำนะครับรถที่ระบบแอร์สมบูรณ์แต่ว่ามีอายุการใช้งานนานเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะว่าบางทีเราใช้งานมานานนะครับน้ำมันคอมนะครับที่สึกหรออยู่ภายในระบบเนี่ยมันผสมอยู่กับน้ำยาแอร์แล้วมันอยู่ตามท่อทางต่างๆในระบบแอร์เนี่ยมันก็อาจจะทำให้แอร์เย็นไม่ฉ่ำได้นะครับการใช้เครื่อง flushing ที่เป็นระบบ auto เนี่ยเขาผลิตมาเพื่อให้ระบบนะครับการทำงานเป็นระบบปิด 100% ป้องกันความชื้นนะครับแล้วเวลาเราดูดน้ำยาแอร์ออกมาเนี่ยตัวเครื่องนะครับมันจะแยกของเสียออกจากน้ำยานะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อัดน้ำยาเข้าไปใหม่พร้อมกับน้ำมันใหม่นะครับเพื่อที่ไล่ระบบนะครับเพื่อไล่ของเสียในระบบแอร์ออกมาให้ได้มากที่สุดพอระบบแอร์ภายในมันสะอาดนะครับมันก็จะเหมือนรถเราตอนใหม่ๆป้ายแดงครับที่แอร์มันจะเย็นฉ่ำหรือเวลาเราทำเสร็จเนี่ยเราสามารถวัดได้เลยว่าให้อุณหภูมิเนี่ยมันลงมาที่เลขตัวเดียวได้เลยในระบบแอร์การทำงานสูงสุด ข้อดีของเจ้าเครื่องแบบนี้นะครับมันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ระบบต่างๆมันจะ record หมดเลยนะครับว่าน้ำยาแอร์ในระบบเรามีขาดหรือมีเกินนะครับเรา vac ออกมาแล้วมีการเช็ครั่วระบบว่าเวลา vacuum แล้วเนี่ยระบบมีรั่วมีซึมไหมนะครับแล้วเราเติมน้ำยากลับไปเท่าไหร่ถ่ายออกมาเท่าไหร่น้ำมันคอมแอร์หรือน้ำมันที่เสียเนี่ยออกมาเท่าไหร่เข้าไปเท่าไหร่นะครับมันจะ record ได้หมดทำให้เวลาเราเติมเข้าไปเนี่ยตามที่สเปคโรงงานกำหนดนะครับน้ำหนักของน้ำยาแอร์เนี่ยมันจะเป็นไปตามสเปค 100% นะครับอันนี้คือมั่นใจได้เลยว่าระบบแอร์เนี่ยจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเพราะว่าถ้าเราเติมด้วยมือบางทีเนี่ยการเราเปิดน้ำยาเข้าไปชั่งกิโลเนี่ยมันอาจจะไม่เป๊ะนะครับแต่ว่าเครื่องตัวนี้มันจะคำนวณให้เลยว่าเราเติมเท่าไหร่นะครับตามสเปคโรงงานเท่าไหร่ซึ่งรถแต่ละรุ่นเนี่ยการเติมน้ำยาแอร์มันก็จะมีสเปคของมันนะครับว่าต้องเติมด้วยน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเครื่องตัวนี้ก็จะคำนวณได้ตามสเปคโรงงานเลย ตอนนี้ก็ flushing รอบแรกไปแล้วนะครับกำลังลองไล่ระบบอยู่นะครับรอบแรกเนี่ยเราลองทำดูนะครับ รอบแรกเนี่ยความเย็นก็ลงมาที่เลขตัวเดียวนะครับอยู่ประมาณ90องศานะครับน่าจะลงไปได้ถึง8ถ้าระบบรถนะครับที่คอมแอร์สมบูรณ์หรือแผงแอร์ดีๆเนี่ยลงไปถึงเลข7เลข6ได้เลยนะครับแต่เนี้ยรอบแรกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเดี๋ยวก็ทำรอบ2แล้วก็ลอง test ระบบกันต่อนะครับ
ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 24 ของครับต้นๆมาจาก
อันนี้เป็นการ flush รอบ2ครับ อุณหภูมิลงมาต่ำอยู่ที่ประมาณ 7 องศา ในการเปิดแอร์นะครับ นี้รอบเติมน้ำยาครั้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะลอง test อุณหภูมิดูว่าเวลาคอมแอร์ตัดมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ ครับลงมาประมาณ 6.9 องศานะครับ อยู่ 7-6 องศา เวลาเราเปิดแอร์เย็นสุดนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราเปิดอุณหภูมิแอร์เย็นสุดนะครับ มันจะอยู่ที่ 18 องศาที่ตัวปรับนะครับ แต่ว่าเวลาเราเติมเรา vac เรา flush เนี่ยมันทำให้ความเย็นนะครับ มันลงมาได้อีก นะครับระบบสะอาดนะครับแอร์มันก็เย็นเดี๋ยวไปลองขับดูอีกทีนึงครับว่าเวลาขับจะอุณหภูมิเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราจอดเฉยๆเนี่ยมันไม่มีลมปะทะแผงแอร์นะครับการระบายความร้อนมันจะไม่ดีเท่ากับเราตอนเราวิ่ง แต่ก็ถือว่าเย็นขึ้นพอสมควรครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยรถเข้ามาจะอยู่ประมาณ 12 องศานะครับอันนี้เย็นลงมาเกือบๆ 6 องศา นะครับหลังจาก flushing เสร็จนะก็มาลองขับดูอุณหภูมิใช้งานจริงนะครับ อันนี้ก็ออกมาขับบนถนนนะครับปรับแอร์ไว้เย็นสุดนะครับจะอยู่ประมาณ 7 องศา นะครับนี่ บางทีก็ลง 6 นะครับ 6.9 ขึ้นอยู่กับสภาพคอมแอร์แต่ละตัวนะครับว่าเป็นยังไงอุณหภูมิภายนอกนะครับ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 35 นะครับอุณหภูมิภายในอยู่ประมาณ 7-6 องศานะครับลมแอร์ออกมา อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับส่งงานได้สำหรับโปรแกรม flush แอร์ทำความสะอาดระบบแอร์นะครับ ลง 5 เลยว่ะ
ก็พยายามยึดไฟรบกวนนะ
สำหรับระยะเวลาในการทำนะครับการทำ flushing ระบบแอร์เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าถ้ารถบางคันเนี่ยระบบแอร์สกปรกภายในสกปรกนะครับพวกระบบภายในระบบทางเดินน้ำยาสกปรกเยอะเนี่ยก็อาจจะต้องทำหลายรอบหน่อยแต่ว่าเวลาเราทำเนี่ยเราการันตีให้ได้ว่าเวลาทำเสร็จเนี่ยอุณหภูมินะครับเมื่อเราเปิดเย็นสุดนะครับมันจะต่ำอยู่ที่เลขตัวเดียวนะครับหรือได้มาตรฐานเหมือนรถใหม่ๆป้ายแดงที่เราซื้อจากโรงงานสำหรับใครที่สนใจ service นี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ทางแฟนเพจ Feeliq Motorsport นะครับหรือทางไลน์ร้านนะครับสัญลักษณ์แอดแล้วตามด้วย Feeliq นะครับใช้เวลาทำประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับขึ้นอยู่กับว่าคันไหนสภาพเป็นยังไงแต่ว่าเวลาทำเนี่ยก็ต้องตรวจเช็คระบบก่อนว่าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับจากน้ำยา